สมานน้อยศิษย์ทนายเค
วันนี้เจอกับใครเอ่ย
เพชรมรกตครับ
เคยชกเขาไหม
ยัง
ไม่เคย เราพิกัดเท่าไหร่วันนี้ มาขาดไหมพอดีขาดไปนิดนึง
43 กิโล ขาด
ซ้อมอยู่ไหนเนี่ย
กระบี่ครับ
กับบี้นะครับซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรภูมิมวยไทยครับ
กี่วันซ้อมมา
2 อาทิตย์กว่าๆ
เราสไตล์ฝีมือมวยเข่ามวยหมัด
เครื่อง
ครบเครื่องนะคู่ต่อสู้เห็นคลิปหรือไม่มีทันไม่ทันได้ดู
เป็นเยียบเลยครับ
เป็นไงมวยสไตล์ไง
เขาแข็งแรงครับ
แข็งแรงนะเราก็น่าจะแข็งแรงเราสูงเท่าไหร่
ประมาณ165
น้ำหนักของเราไปปล่อยเท่าไหร่
45
ปีนี้อายุ
17ครับ
ชกมาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วมวยเนี่ย
50 กว่าไฟครับ
3 ไฟต์หลังเป็นไงบ้างผลงานเรา
แพ้2ชนะ1
แพ้2ชนะ1ล่าสุดเราชกไว้เท่าไหร่
ไว้42 กิโลครับ
วันนี้โอเคมันใหญ่ไปไม่เล็กหรือพอดี
พอดี
พอดีนะ
ไม่
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
กระบี่ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะคู่ที่4ครับ
ฝากพี่น้องชาวกระบี่ช่วยเชียร์ด้วยผมจะทำให้เต็มที่ครับเอาชัยชนะกลับบ้านให้ได้ครับ
โอเค ขอให้โชคดีนะครับ
ครับผมเพชรมรกตนนท์สุวรรณครับ
วันนี้เจอกับใครครับ
เจอกับสมานน้อยครับ
เคยชกกับเขาไหมไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ยังไม่ครับ แบบ43 กิโลครับ
เป็นไงเกินเท่าไหร่เมื่อเช้า
เจอจุด6ครับ
ผ่านฉลุยนะไปซ้อมอยู่ไหน
ครับ ซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬา
โรงเรียนกีฬานะที่จังหวัด
ครับ กรุงเทพนี่ครับ
กรุงเทพนะซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ได้ครับ
เราสไตล์ไงมวย
เข่าครับ
คู่ต่อสู้อะ
ฝีมือครับ
ฝีมือนะรบสูงเท่าไหร่
สูง160ครับ
น้ำหนักของเราไปปล่อยเท่าไหร่
จังหวัด44 45ครับ
ปีนี้อายุ
ปีนี้อายุ15ครับ
ชกมาได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้มวย
50 กว่าครั้งครับ
50 กว่าไฟต์60นี่มีแน่นอนนะ3 ไฟต์หลังเป็นไงผลงานเราเอา
แพ้2ชนะ1ครับ
แพ้2ชนะ1ล่าสุดแพ้หรือชนะ
แพ้ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
วันนั้นต่อย42 กิโลครับ
วันนี้
43ครับ
ก็นิดหน่อยเองคุมกิโลได้สัก3
ครับ
โลได้ไหม
คุมโลกว่า
กว่าเอาเป็นคนจากจังหวัด
นครราชสีมาครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยพูดสิ
ฝากชาวจังหวัดนครราชสีมาเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
เต็มที่ขอโชคดีครับผม
เต็มที่แน่นอนครับ